สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมโกบอยในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับผมวันนี้เราก็จะมาพูดถึงปราณอาชีพพิณกันต่อนะฮะ ปราณอาชีพพิณตั้งแต่เลเวลสามสิบห้านะครับผมสามสิบหกขึ้นมานะครับผมเป็นสี่สิบหกแล้วตอนนี้นะครับ ปราณเราจะอัพไปในทิศทางไหนก็ มาดูกันเลยนะครับผมสำหรับอาชีพพิณนะฮะผม ก็เปลี่ยนคลาสมาแล้วนะฮะเปลี่ยนคลาสมาแล้วก็จะได้ปราณใหม่นะผมเป็นเคล็ดลับทำนองประสาน เคล็ดลับทำนองประสานเนี่ยจะเพิ่มประสิทธิภาพ ของวิชาสะบัดพลังยุทธนะฮะวายุลมกดคลื่นเสียงสถานฟ้าเนี่ยก็จะเป็น buff สีฟ้าเวลาเกิดสถานะโกรธนะฮะเนี่ยหลอดสีหลอดโกรธของเราเนี่ยมันจะเกิดเป็น buff นะฮะสำหรับอาชีพ อาชีพพิณนะครับผมวิชา buff มันอยู่ตรงไหนนะครับผมก็จะเป็นวิชาวิทยายุทธนะฮะผมเป็นการลงทะเบียน ทำนองเพลงนะครับผมก็จะเป็นสีต่างๆนะครับผมชื่อเห็นไหม เนี่ยสะบัดพลังยุทธนะฮะ วายุลมกดนะฮะผมขึ้นเสียงสถานฟ้านะครับผมจะเป็นสีแต่โดยปกติแล้วผมจะตั้งเป็นสีม่วงหมดนะครับ นะฮะ ซึ่งปราณเราก็จะอัพเป็นยี่สิบแต้มแล้วนะครับคือวิชาทั้งสามปราณเนี่ยจะมี บทเพลงของ ขบวนท่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ที่เราได้ทำไว้เนี่ยมันก็จะมีมีผลนะฮะ มีผลแล้วนะบทเพลงที่เราแต่งนะครับผมทีนี้เราก็จะมาลงที่ ปราณใหม่ทันทีนะครับผมทำนองประสานนะครับผมเห็นไหมจะเกิดสถานะ debuff นะฮะติด debuff นะครับผม skill ห้าจุดห้า เปอร์นะฮะผม ทุกๆหนึ่งขั้นก็ประมาณเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า เปอร์เนาะประมาณนั้น หรือไม่ถึงก็แล้วแต่นะมันจะมีสถานะสะบัดยุทธขึ้นเสียงสถานฟ้าขึ้นเสียง สถานฟ้า แบบโจมตีวงกว้างโจมตี วิทยายุทธค่าความเสียหายโจมตี skill นะฮะอัตราการเกิด debuff นะฮะต่างๆนะครับผมเราก็อัดไปเต็ม max เลยฮะ เนี่ย เวลาเราคลั่งหรือว่าเราโกรธเนี่ยเราจะติดสถานะ debuff กับ monster นะฮะ อัพไปเต็ม max สำหรับ เคล็ดทำนองประสานนะฮะผม จากนั้นเราก็กลับมาอัพในส่วนของพลังป้องกันนะหนึ่งแต้มเท่ากับห้าหน่วยเนาะเราก็อัพไปต่อนะฮะอัพต่อไป นี่ก็เป็นป้องกันเจ็ดสิบแล้วนะครับผม แล้วก็ต่อไปเนี่ยแต้มที่เหลือเราก็ น่าจะลงในส่วนของพลังป้องกันนะฮะ ถ้าถ้าถึงหกสิบแล้วแต้มยังเหลือเราก็มาลงที่เลือดนะครับผม พลังโจมตีต่ำสุดก็ยังไม่ยังไม่เน้นนะฮะยังไม่เน้นเพราะว่าเป็น debuff เน้นจะเป็นการติด buff นะฮะโจมตีแรงถามว่ามีผลไหมไม่เป็นไรตัวอื่นทำ damage เอาก็แล้วกันนะครับผมสำหรับอาชีพพิณตอนนี้เราอัพเวลหกสิบเรียบร้อยแล้วสำหรับอาชีพพิณนะครับทีนี้เราก็ต้องอัพพลังปราณนะครับปราณที่สำคัญและเราก็จะเลือกอัพคือปราณอะไรนะฮะผม ก็เราจะมาลงในเรื่องของพลังป้องกันให้เต็มก่อนนะครับ นะฮะตอนนี้ อ่ะพลังป้องกันได้หนึ่งร้อยครับ ที่แต้มยี่สิบแต้มนะฮะ จำเป็นหรือเปล่าเห็นไหม นะครับ ทีนี้เรามีพลังเอ่อมีในเรื่องของเลือดกับ damage สูงสุดฮะ พินเนี่ย คือ damage สูงสุดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เราอัพเต็มยี่สิบเนี่ยก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเลือดเนี่ยก็จะเพิ่มทีละสิบหกหน่วยนะครับ สำหรับอาชีพพิน นะฮะ เราก็จะมาเริ่มในส่วนของทำ damage แต่จริงๆเราไม่อยากให้ล่อตีนไงในช่วงแรกนะครับเนี่ย เพราะตอนนี้มันถึกแล้วมันก็จะล้อมล่อล่อตีนด้วย damage ได้นะครับผมถ้าไม่มีตัวไหนแท้งนะ ล่อตีนด้วย damage ได้ก็สูงสุดยี่สิบแต้มอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะโจมตีสูงสุด นะครับทีนี้แต้มที่เหลือเราจะมาลงอะไรเนี่ยเรามาลงค่าชีวิตทีหลังอะเนี่ย เรียบร้อยครับได้มาหกสิบสี่นะครับผมหน่วยนะครับ ตอนนี้ปราณพิณก็อยู่ใน รูปลักษณ์แบบนี้นะฮะ ก็สวยๆเก๋ๆแบบหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็ต้องไปวัดใจตอนเปลี่ยนคลาสสามอีกทีนะครับ ปานมาใหม่นะครับ นะครับว่าจะอัพไปในทิศทางไหนหรือว่าเลือกจะอัพอะไรนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนนะฮะกับผมกูบอยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับผมไปแล้ว